ทำไมล่ะครับ เขาทำตาปิบๆเงินของผมมันน่ารังเกียจตรงไหน หล่อนรีบลุกตาหนีดวงตาคมฉาบของเขาทันทีราวกับว่าตัวเองจะเผลอใจตกหลุมเสน่ห์ของเขาเข้า ไม่รู้ หล่อนพูดปัดเสียงแข็งหน้าคว่ำคุณกลับไปทำงานได้ละ ว่า ไล่อีกละ เขาบ่นเสียงออดอ้อนผมนึกอยากเกงานบ้างไม่ได้หรือไง อยากเกก็ไปเกที่อื่นสิ อิสเลตขี้ยิ้มประจบออกมา ผมอยากเกกับคุณนี่นาอยากกินเลยมะม่วงเนี่ยผมว่าไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า เขาผุดลุกขึ้นมาฉวยมือหล่อนฉุดให้ลุกขึ้นมาตามเขาไปดื้อๆอัจจิมาร้องเสียงหลงรีบขืนตัวไว้ทันทีเอ๊ะคุณนี่จะทำอะไรน่ะจะฉุดฉันไปไหนหล่อนตีมือเขาดังเพี้ย เขาหยุดกึก ยิ้มใส่ตาหล่อนหน้าทะเลน ไม่ฉุดไปขายหรอกนะกระโปโลแบบนี้ขายไม่ออกหรอก เขาล้อทำเอาหล่อนหน้างอด้วยความไม่ชอบใจ น้อยมาว่าหล่อนว่ากระโปโลเขามีสิทธิ์อะไรมาวิจารณ์หล่อนกัน หญิงสาวมองเขาตาเขียววาบ หล่อนสะบัดมือให้หลุดจากการเกาะกุม ยกมือเท้าสะเอวมองเขาอย่างเอาเรื่อง นี่กล้าดียังไงมาดูถูกฉันฮะ อ้าวก็จริงนี่นา เขาพูดหน้าตาเฉยก่อนจะกวาดตามองหล่อนด้วยสายตาขำๆ หรือจะให้ผมโกหกโอเคถ้าคุณจะสบายใจขึ้นบ้างผมมองเห็นคุณเป็นสาวสุดเซ็กซี่หุ่นนี้เช้งกระเดะหน้าฟัดเป็นบ้าแบบนี้พอใจหรือยังครับ เขาแกล้งล้ออย่างน่าโมโหที่สุดหล่อนทำท่าแทบเต้นเล้าไปด้วยความฉุนโกรธมองเขาเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อเลยทีเดียว บ้า หล่อนแก้มแดงป่งทั้งโกรธทั้งอายพานงอนตุ๊บป่องใส่เขาทันที ฉันไม่อยากพูดกับคุณแล้วไปไหนก็ไปไปให้พ้นเลยนะ ท่าทางแสนงอนนั้นทำให้เขาหัวเราะแจ่มใสด้วยความรู้สึกเอ็นดูในตัวหญิงสาวยิ่งนัก ความรู้สึกในเวลานี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอย่างประหลาดไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้เขาบังเกิดความรู้สึกแบบนี้มาก่อน หล่อนคือความสดใสอบอุ่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกแบบที่เขาไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน หล่อนทำให้เขากลายเป็นหนุ่มน้อยช่างเล่นช่างล้อแบบที่เขาไม่เคยรู้เลยว่าเขาก็มีเจ้าอารมณ์นี้อยู่ในตัว ชายหนุ่มเดินมาใกล้แล้วชะโงกหน้าคมเข้าไปยิ้มล้อทำให้หญิงสาวอดใจอ่อนขึ้นมาไม่ได้จึงกั้นยิ้มไว้ไม่อยู่ หล่อนสำลักหัวเราะออกมาแก้มแดงป่งอย่างเขินๆคุณนี่ทะเลนจริงหล่อนรีบเมินหน้าไปทางอื่นอย่างกระดากเขินอาย ใบหน้าคมเกลื่อนไปด้วยรอยยิ้มอารมณ์ดี ไปทานข้าวกันกับผมนะผมเลี้ยง ไม่ได้หรอกฉันต้องรอพ่อ หล่อนส่ายหน้าปฏิเสธ พ่อมาไม่เห็นฉันคงตกใจแย่ หล่อนอธิบายออกไปราวกับกลัวว่าเขาน้อยใจ ว่าแย่จัง เขาบ่นเสียงออดช่วยผมคิดหน่อยสิ ว่าจะทำยังไงดี หล่อนปลายตาค้อนเขาอย่างขวางๆ เรื่องอะไรมาให้ฉันคิดล่ะคะไม่เกี่ยวกับฉันสักนิด ก็ผมอยากไปทานข้าวกับคุณนี่ เขาพูดหน้าตาเฉยหล่อนอดแก้มแดงสู้ซ่าขึ้นมาไม่ได้หญิงสาวรีบกลบเกลื่อนด้วยการปั้นหน้าบึ้งก่อนจะบ่นว่า ยุ่งจริงตาคนนี้ น่าช่วยผมคิดหน่อยนะนึกว่าเอาบุญ หล่อนมองหน้าเขาอย่างขันๆแล้วรีบกัดริมฝีปาก เอาบุญกับคุณคงได้บุญตายละ โธ่ได้สิคุณผมน่ะคนดี 100% เลยนะครับพูดแล้วจะหาว่าคุย เขาทำท่ายืดอกจนตัวพองโตหล่อนหัวเราะคิกออกมาอย่างขำๆไม่หาละคุณน่ะขี้คุยเลยล่ะ ดวงตาคู่สวยฉายแววแจ่มใสชนิดที่ทำให้เขามองเพลินจนไม่รู้เบื่อ ดวงตาคมฉาบจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคู่สวยจนหญิงสาวชักอึดอัด อัจจิมากบเกลื่อนด้วยการรีบหันหลังให้เขาทันที ไว้ลองฉันขอพ่อดูก่อนก็แล้วกันหล่อนเดินหนีเข้าไปที่โต๊ะทำงานของบิดาใจเต้นระทึกอย่างบอกไม่ถูกบ้าจริงทำไมผู้ชายคนนี้ถึงทำให้หล่อนหวั่นไหวได้มากขนาดนี้ก็ไม่รู้ อย่าลืมสิว่าเขาคือเสือผู้หญิงหล่อนไม่ควรใกล้ชิดสนิทสนมกับเขาจะถูกเขาขย้ำเอาได้ง่ายๆ แต่ผู้ชายคนนี้ดูห่างไกลจากภาพเสือร้ายลิบลับเลยนี่นาเขาช่างดูไม่มีพิษสงอะไรเลยเขาออกจะอารมณ์ดีและช่างเล่นเหลือเกินหล่อนไม่แปลกใจเลยที่ผู้หญิงที่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับเขาต้องตกหลุมรักเขาทุกรายผู้ชายคนนี้ช่างร้ายลึกเหลือเกินหล่อนเตือนตัวเองให้ระวังตัวให้จงหนักอย่าให้เขาดึงหัวใจหล่อนไปได้เชียวถ้าเป็นเช่นนั้นหล่อนนั่นแหละจะเป็นฝ่ายช้ำไม่ใช่ใครอื่น หล่อนไม่ได้ต้องการความรักแบบฉากผ่านอัจจิมาถูกอบรมสั่งสอนให้รักเดียวใจเดียวไม่ทำตัวเสเพ ความรักของหล่อนมีค่าที่ควรทนุถนอมไว้จนวันตายไม่ใช่จะแจกจ่ายให้ใครง่ายๆอย่างเช่นที่เขาเคยทำดังนั้นความต้องการของหล่อนและผู้ชายคนนี้จึงสวนทางกันโดยปริยายไม่มีทางที่จะมาบรรจบกันได้ หล่อนไม่ต้องการรักเล่นๆแต่สำหรับเขาความรักคือเกมสนุกเท่านั้นเองอย่าเผลอใจไปรักเขาข้างเดียวหล่อนจะเจ็บหนักและเสียความรู้สึกไปจนชั่วชีวิตมันไม่คุ้มเลยความคิดนั้นทำให้หญิงสาวพานโกรธเขาขึ้นมาดื้อๆหล่อนเม้มปากเขาทำให้หล่อนนึกถึงซาตานในคราบเทพบุรุษเกือบไปแล้วเชียวหล่อนคิดอย่างใจหายวาบ หล่อนเกือบเผลอตัวตกหลุมเสน่ห์ของเขาเข้าโดยไม่รู้ตัวดีนะที่หล่อนดึงตัวเองกลับมาได้ทันไม่อย่างนั้นคงกลายเป็นเหยื่อของเขาไปแล้ว เห็นได้ชัดว่าเขาเชี่ยวชาญในการอ่านจิตใจคนและออกจะฉลาดเฉียบแหลมในการเลือกใช้วิธีล่อหลอกเหยื่อให้ตายใจ ความช่างเล่นความอ่อนหวานน่ารักของเขา เกือบทำให้หล่อนอาทรเขาด้วยความเบาปัญญาและอ่อนเชิง เชอะ หล่อนไม่โง่ขนาดนั้นหรอก หล่อนยังไม่เผลอฮุบเหยื่อของเขาง่ายๆ อย่างที่เขานึกแน่ๆ หญิงสาวจมอยู่กับความคิดก่อนจะตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าหล่อนจะไม่ญาดีกับเขาอีกแล้ว อัจจิมาหน้าบึ้งไปทันที ต่อหน้าต่อตาเขาจนชายหนุ่มทำหน้างงๆกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของหญิงสาว แต่อย่าดีกว่า ฉันเปลี่ยนใจละ เชิญคุณไปหาคนอื่นเถอะ หล่อนพูดเสียงแข็ง ทำเอาชายหนุ่มอ้าปากค้างไปเลยทีเดียว เขากระพริบตาปิบๆ มองหญิงสาวด้วยสายตางงๆ ไม่เข้าใจในท่าทีปึงปังเย็นชาของหล่อนอย่างกระทันหันนั้น เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้หล่อนก็ยังดีๆอยู่เลย เขานึกในใจอย่างงงๆ เขาพูดอะไรผิดไปงั้นหรือ แต่เขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนี่นา สีหน้าของหญิงสาวดูกระด้าง ดวงตาคู่สวยฉายแววแห้งแล้งตอบกลับมา ทำไมล่ะครับ หล่อนไม่ยอมมองหน้าเขา ไม่มีทางที่เขาจะทำให้หล่อนใจอ่อนได้สำเร็จ ไม่ทำไม แต่ไม่อยากไปมีอะไรหรือเปล่า หล่อนตอบเขาอย่างลวนจัด ดวงตาคู่คมจับจ้องใบหน้ามึนตึงนิ่งสนิท เหมือนทะเลลึก เขาเองไม่เข้าใจพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นัก หล่อนอารมณ์ปรวนแปรจนเขาตามไม่ทัน แม้จะคิดว่าหล่อนยังเด็กอยู่มาก หล่อนย่อมคิดอ่านแบบเด็กๆไม่มีเหตุผล นึกถูกใจก็เล่นหัว ไม่ถูกในใจขึ้นมาก็ไสหัวไปให้พ้นเสียอย่างนั้น ไม่สนใจเลยว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไง อิสเลศนึกในใจว่าแล้วเขาก็โกรธเป็นเหมือนกันนี่นา เขาไม่ใช่ของเล่นของหล่อนสักหน่อย ที่พอใจจะหยิบมาเล่นก็หยิบมาเล่น ไม่พอใจก็ทิ้งไปเสียเฉยๆ ไม่เคยมีใครทำท่าเฉยชาใส่เขาแบบนี้มาก่อน ความรู้สึกนี้จุดประกายความโกรธขึ้นมาในใจเขาอย่างประหลาด เขาพบว่าอารมณ์ที่บังเกิดขึ้นระหว่างเขากับผู้หญิงคนนี้ เต็มไปด้วยความรู้สึกรุนแรง อย่างที่เขาเองก็ควบคุมไม่ได้ มันราวกับว่าในวินาทีเดียวกัน เขาอยากจะดึงหล่อนเข้ามาจูบ และในวินาทีเดียวกันนั้น เขาก็อยากขยี้หล่อนให้แหลกคามือ วูบหนึ่งในอารมณ์ เขาเกิดความรู้สึกอยากจะเอาชนะหล่อนอย่างรุนแรงขึ้นมา ทำให้เขามีความรู้สึกมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว แบบไม่เคยเป็นมาก่อน เขาสัญญากับตัวเองว่า เขาจะต้องเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นของเขาให้จงได้ ไม่ด้วยวิธีใดก็วิธีหนึ่ง ความรู้สึกนั้นพุ่งแรงเสียจนทำความพุ่งพล่านให้กับเขาอย่างไม่น่าเชื่อ เขามองหล่อนด้วยความทิฐิ เชื่อมั่นในตัวเองในระดับสูง คนอย่างเขาเดินหน้าแล้วไม่คิดที่จะก้าวถอยหลัง ความพุ่นพล่านในใจทำให้เขาโผงออกไปด้วยแรงอารมณ์ จ้องมองหญิงสาวด้วยสายตาเหินห่างปานกัน ไม่มี เขาตอบเสียงปึงชา มีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ในดวงตาคมปราดคู่นั้น จนหล่อนรู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออก หากแต่หญิงสาวพยายามฝืนทำใจแข็งเข้าไว้ ดี หล่อนเชิดหน้าใส่เขาอย่างทะนงองอาจ เขายืนนิ่งอยู่ในท่านั้นอยู่เป็นครู่ คิ้วคม ขมวดมุ่นอย่างขัดใจเต็มที่ เขาหมุนตัวเดินจากไปด้วยท่าทางเหมือนเด็กชายแสนงอนไม่มีผิด หล่อนมองตามเขาไปจนลับตา ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก มันกึ่งอาวรณ์อย่างไรก็ไม่ทราบ ทั้งๆที่หล่อนควรดีใจเสียด้วยซ้ำ ที่เขาเลิกตอแยหล่อนเสียได้ หญิงสาวเก็บความรู้สึกไม่สบายใจเอาไว้ ไม่บอกเล่าให้ใครรู้ สีหน้าหญิงสาวดูเคร่งเครียดจนเห็นได้ชัด หมกมุ่นอยู่กับความคิดของตัวเองจนดูเหม่อลอย บิดาพูดอะไรกับหญิงสาวเลยไม่ทันฟัง จนคุณประโพธอดข้องใจขึ้นมาไม่ได้ ข้าว คุณประโพธเรียกหญิงสาวเป็นครั้งที่สามแล้ว หากแต่หญิงสาวไม่มีทีท่าว่าจะได้ยินเลย หญิงสาวสะดุ้ง รีบมองบิดาด้วยสายตางงๆ พ่อเรียกข้าวหรือคะ พ่อเรียกหนูตั้งหลายคำแล้ว หนูคิดอะไรอยู่ คุณประโพธทำหน้าสงสัยใคร่รู้ อัจจิมายิ้มเก้อๆ เปล่าค่ะ หล่อนปฏิเสธออกไปทันที แปลกจริงลูกคนนี้ ใจลอยไปถึงไหน พ่อถามว่าหนูหิวหรือยัง ยังค่ะ พ่อหิวแล้วหรือคะ หิวสิ นี่เกือบบ่ายสองแล้ว ท่านยกข้อมือขึ้นดูเวลา พ่อทำงานเพลินหนูก็ไม่เตือนพ่อด้วย อัจจิมาหัวเราะแห่ๆ หล่อนเองกำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่เหมือนกัน จนลืมเวลาไปเลยทีเดียว เพิ่งรู้สึกตัวก็เมื่อบิดาเรียกนี่แหละ ข้าว ข้าว หล่อนไม่รู้จะตอบบิดาว่าอะไร จึงได้แต่อ้ำอึ้งไป ไปเถอะ กินข้าวแล้วพ่อจะเลยส่งหนูเข้าบ้าน คุณประโพธลุกจากเก้าอี้ หญิงสาวมองบิดาอย่างกังขา แล้วพ่อล่ะคะ หล่อนถามเมื่อรู้สึกว่าพ่อจะยังไม่กลับบ้านพร้อมกัน พ่อว่าจะมาทำงานต่ออีกสักหน่อย งั้นพ่อไม่ต้องไปส่งข้าวหรอกค่ะ ข้าวกลับเองก็ได้ค่ะ พ่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนไปย้อนมา คุณประโพธทำท่าชั่งใจ ราวกับไม่อยากปล่อยลูกสาวให้กลับบ้านตามลำพัง เอาอย่างนั้นหรือ ท่านทำหน้าไม่ค่อยสบายใจนัก ค่ะ หญิงสาวพยักหน้ายืนยัน ข้าวกลับได้ค่ะ หญิงสาวทำหน้ายิ้มเจือๆออกไป ข้าว่าจะไปเดินหาซื้อของสักหน่อยนะคะ ได้ยินแบบนั้นคุณประโพธเลยหัวเราะชอบใจออกมา ร้ายจริงนะลูกคนนี้ จะถือโอกาสแวบเชียวนะเรา บิดาควักกระเป๋าสตางค์ออกมาหยิบธนบัตรใบละพันส่งให้ลูกสาว2 ใบ หญิงสาวรีบไหว้บิดาทันทีด้วยท่าทางประจบประแจง ขอบคุณนะคะคุณพ่อ คุณพ่อใจดีที่สุดเลย รู้ใจข้าวที่สุดในโลกเลย หล่อนรับเงินจากบิดาด้วยใบหน้าเกลื่อนรอยยิ้ม คุณประโพธหัวเราะถูกใจ ยื่นมือไปโคงหัวลูกสาวด้วยความรักใคร่เอ็นดู พ่อไม่รู้ใจลูก แล้วจะให้พ่อรู้ใจใครจริงไหม อย่ากลับให้เย็นนักนะลูก ค่ะ หญิงสาวรับคำกระตือรือร้น งั้นเราไปทานข้าวกันเถอะค่ะ ข้าวชักจะหิวแล้วล่ะค่ะ คุณประโพธส่ายหน้ายิ้มยิ้มกึ่งละอานิดๆ เอ็นดูหน่อยๆ ก่อนเดินตามลูกสาวออกไปจากห้องทำงานชั่วคราวของตัวเอง อัจจิมาเริงร่าหลังจากแยกจากบิดาแล้ว ก็โดดขึ้นรถโดยสารประจำทาง ไปห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ที่หมู่วัยรุ่นชอบไปเดินเที่ยวกัน อัจจิมาไม่ต่างไปจากวัยรุ่นทั่วไปนัก อยากเที่ยวเตร่ไม่ชอบอยู่กับที่ ยังรักที่จะสนุกสนานเฮฮา หญิงสาวเดินดูของเข้าร้านนู้นออดร้านนี้เป็นว่าเล่น ได้เสื้อตัวสวยมาตัวหนึ่งกับกางเกงขาสั้นไว้ใส่อยู่กับบ้าน อัจจิมาเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของทานให้บิดามารดา ตามประสาเด็กกตัญญูที่ก็อดจะนึกถึงบุพการีไม่ได้ อัจจิมาตั้งใจจะเอาใจบิดามารดาให้มากๆ ที่อัจจิมามาอยู่ดีมีความสุขทุกวันนี้ ก็เพราะท่านสองคน สายมากแล้ว อัจจิมาออกมาจากมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งหนึ่ง ด้วยสีหน้าไม่ค่อยดีนัก หล่อนพยายามเก็บความรู้สึกผิดหวังเอาไว้อย่างยิ่งยวด ทั้งที่อยากร้องไห้ออกมาให้ดังๆ อัจจิมาสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ หล่อนรู้สึกราวกับว่าโลกทั้งโลกพังทลาย ซึ่งก็คงเหมือนเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกหลายร้อยคน พันคนที่สอบไม่ติด สิ่งที่อัจจิมาอยากทำที่สุดก็คือ กลับไปซบอกมารดาแล้วร่ำไห้เสียใจให้สาแก่ใจ เมื่อเช้าบิดามาส่งหล่อนที่นี่ ท่านอวยพรให้อัจจิมามีชื่อติดที่บอร์ด และยังปลอบหล่อนว่า ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะลูก ยังมีที่เรียนอีกตั้งหลายแห่ง อัจจิมายิ้มอย่างไม่ค่อยมั่นใจนัก ว่าตัวเองจะสอบผ่านหรือเปล่า เพราะทำข้อสอบไม่ได้สักเท่าไหร่ อัจจิมาไม่ใช่เด็กหัวดี แต่ก็ขยันอ่านหนังสือ ถ้าโชคดีหล่อนอาจสอบติด แต่ถ้าสอบไม่ติดจริงๆ หล่อนก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอย่างไรต่อไป อัจจิมาเดินคอตก ป่านนี้ทางบ้านคงรู้เรื่องแล้ว ว่าอัจจิมาสอบไม่ผ่าน มารดาบอกว่าจะโทรศัพท์สอบถามผลการสอบจากบริการทางโทรศัพท์ อัจจิมาไม่ต้องมาดูรายชื่อด้วยตัวเองก็ได้ แต่หล่อนก็อยากมาดูผลด้วยตาตัวเอง แล้วก็ไม่มีรายชื่อของอัจจิมาปรากฏอยู่บนบอร์ดจริงๆ ช่วงเวลานั้นหญิงสาวออกมึนงงไปทันที ไม่รู้เหมือนกันว่าพาตัวเองกลับบ้านได้อย่างไร ทราบว่าบิดามารดาคงเป็นห่วง เพราะบิดากลับจากที่ทำงานแต่วัน อัจจิมากลับถึงบ้านก็โผเข้ากอดมารดา ร่ำไห้เสียใจจนน่ากลัว นางอมราปอบบุตรีพยายามพูดให้กำลังใจ เพื่อให้ลูกสาวตนเองรู้สึกดีขึ้น อัจจิมาพูดหงอยไปถนัด ทราบว่าตนเองทำให้บิดามารดาต้องเป็นห่วง ก็พยายามฝืนทำใจให้ร่าเริงอย่างที่เคย แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณประโพธถึงก็ออกปากปรารภกับภรรยา พ่อว่าเราควรทำอะไรสักอย่างแล้วนะแม่ นางอมราเห็นด้วย แม่ก็กำลังคิดอยู่ ลูกของเราดูไม่ค่อยดีเลย แกคงผิดหวังมาก นั่นสิ พ่อห่วงว่าลูกจะคิดมาก แม่คุยกับลูกบ้างหรือเปล่า คุยจ้ะ บอกแกแล้วว่าสอบไม่ได้ไม่เป็นไร ให้แกเรียนในมหาวิทยาลัยเอกชนก็ได้ แต่ท่าทางลูกดูไม่ค่อยดีขึ้นเลย คุณประโพธพยักหน้าขึมๆ พ่อเป็นห่วง ยิ่งมีข่าวพาดหัวว่าเด็กนักเรียนฆ่าตัวตาย ก็ยิ่งใจไม่ดีเลย จ้ะพ่อ แม่ก็คอยสังเกตลูกอยู่ ไม่ค่อยอยากปล่อยให้แกอยู่คนเดียว แม่อยากบอกแกว่าอนาคตของแกไม่ได้ขึ้นอยู่กับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้หรือไม่ได้ นางอมราถอนใจหนักๆ พ่อพูดกับลูกแล้ว แกยังดูซึมๆ พ่อว่าท่าทางจะไม่ได้ผล ให้ลูกไปเที่ยวสักพักดีไหมพ่อ เรื่องเรียนไว้ค่อยพูดกันอีกที ยังมีเวลาเลือกที่เรียนอีกเป็นเดือน พ่อกำลังคิดอยู่ พ่อว่าแม่ลองคุยกับลูกดู ถ้าเขาอยากไปเที่ยวไหน เราก็จะได้พาเขาไป แล้วพ่อว่างหรือจ๊ะ งานพ่อกำลังเร่งอยู่ไม่ใช่หรือ นางอมราทำหน้าไม่สบายใจ ยังไงลูกก็ต้องสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด พ่อห่วงลูกมากกว่า นางอมราพยักหน้าหนักๆ งั้นแม่จะลองคุยกับลูกดู นางอมราหาโอกาสคุยเรื่องนี้กับลูกสาว ทำให้อัจจิมาทราบว่าตัวเองทำให้บิดามารดาเป็นทุกข์ด้วยความรู้สึกผิดยิ่งนัก ข้าวขอโทษค่ะ ที่ข้าวทำให้พ่อกับแม่เป็นห่วงข้าว หล่อนไหว้ขอโทษมารดา ข้าวไม่ควรทำให้พ่อกับแม่เป็นทุกข์เพราะข้าว พูดอะไรอย่างนั้นลูก พ่อกับแม่มีลูกคนเดียว พ่อกับแม่ไม่รักไม่ห่วงลูกแล้ว จะให้พ่อแม่ห่วงใคร พ่อเขาบอกว่า เขาจะหยุดทำงานพาข้าวไปที่ หญิงสาวทำตาปิบๆ แต่พ่อยุ่งมากไม่ใช่หรือคะ พ่อเขาคงเจียดเวลาไปได้ ลูกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ส่วนเรื่องเรียนลูกอยากเรียนอะไร เราค่อยมาคิดกันอีกที อัจจิมามีความตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าหล่อนจะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ ข้าวจะหยุดดูหนังสือและลองสอบใหม่ปีหน้าค่ะแม่ ผู้เป็นมารดาขมวดคิ้วยุ่งทันที เอาแบบนั้นหรือ แล้วไม่เสียเวลาหรือลูก ข้าวตั้งใจแล้วค่ะ ข้าวจะเรียนพิเศษ แม่ไม่ว่าข้าวใช่ไหมคะ หญิงสาวมองหน้ามารดาด้วยสายตาไม่ค่อยมั่นใจนัก แม้นว่านางอมราจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการตัดสินใจของลูกสาว แต่หัวอกของคนเป็นแม่ย่อมรักและตามใจลูกเสมอ แม่ไม่ว่าหรอก ท่านยิ้มออกมาอย่างปาณี ถ้าลูกตัดสินใจแน่วแน่ แม่ก็ตามใจ แม่กลัวแต่ว่าถ้าข้าวสอบไม่ติดอีก เวลาอีกตั้งปีหนึ่ง พ่อว่าแม่อย่าเพิ่งวิตกไปเลย พอถึงเวลานั้นอะไรต่ออะไรมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้ อะไรที่พ่อว่ามันอะไรจ๊ะ นางอมราทำท่างงๆ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พูดเผื่อไว้พ่อไม่อยากให้แม่คิดมากปล่อยให้มันเป็นไปตามชะตากำหนดจะดีกว่า นางอมราพยักหน้าแม้ไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่สามีพูดนักอะไรจะมาเปลี่ยนแปลงกันเล่าในเมื่อลูกสาวตัวเองอยู่ในวัยเรียนแกมีหน้าที่ต้องเรียนหนังสือให้สูงที่สุดเท่าที่สติปัญญาของแกจะเรียนได้เพื่ออนาคตในวันข้างหน้า คนเป็นพ่อแม่คนก็ต้องการแค่นี้แหละอยากให้ลูกมีวิชาความรู้ไว้ทำมาหากินเลี้ยงชีพเพราะพ่อแม่ไม่อาจเลี้ยงลูกไปจนตายได้ คิ้วเข้มขมวดมุ่นเข้าหากันดวงตาคู่คมฉายลอยครุ่นคิด หลังจากที่หัวหน้าคนงานออกจากห้องไปแล้ว คุณประโพธรับเหมางานก่อสร้างไม่ได้มาทำงาน3 วันทั้งวันนี้ทำให้ชายหนุ่มต้องเรียกตัวหัวหน้าคนงานมาไต่ถามและได้ความว่าคุณประโพธพาลูกสาวไปตากอากาศชายทะเล เห็นแกบ่นกุ้มๆนะครับว่าลูกสาวแกสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ติดท่าทางคิดมากคงกลัวว่าลูกสาวจะเครียดก็เลยพาไปพักผ่อนเฮียแกรักลูกสาวน่าดูเลยครับขนาดยอมทิ้งงานไปได้ทั้งๆที่แกเป็นคนเอางานเอาการออกจะตายไป อิสเลศเพิ่งทราบว่าหญิงสาวเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ชายหนุ่มบังเกิดความรู้สึกห่วงใยหญิงสาวขึ้นมาทันที ท่าทางคงไม่ค่อยดีนักไม่อย่างนั้นประโพธคงไม่หยุดงานพาลูกสาวไปพักผ่อนเองแบบนี้ เขาออกร้อนรุ่มในใจอยากรู้เรื่องขึ้นมา แปลกที่แม้นเวลาจะผ่านไปหลายสัปดาห์แต่เขาไม่เคยลืมความรู้สึกที่มีต่อหญิงสาวเลยแม้ขนาดจิตเดียว เขาเองก็มีงานยุ่งจนไม่มีเวลาครุ่นคิดถึงเรื่องนี้พอมารู้ว่าหญิงสาวพบมรสุมชีวิตเขาก็ออกเป็นห่วงนึกอยากช่วยเหลือเธอขึ้นมา เขาแทบอดใจรอจนคุณประโพธกลับมาจากต่างจังหวัดไม่ไหวทีเดียวพอคุณประโพธกลับเข้าทำงานในเช้าวันหนึ่งเขาก็รีบเรียกตัวคุณประโพธไปเลียบๆเคียงๆถามทันที คุณประโพธทำท่าเกรงอกเกรงใจเขาทั้งที่เขายังไม่ได้ถามอะไรเลยด้วยซ้ำ ผมไม่ได้เข้ามาดูงานเสียหลายวันครับพอดีที่บ้านมีเรื่องยุ่งๆนิดหน่อย ประโพธพูดอย่างออกตัว ชายหนุ่มอดถามอย่างประหลาดใจไม่ได้สีหน้าเขาดูเคร่งขรึมจนอีกฝ่ายไม่ทันจับพิรุธได้ว่าเขากำลังใจจดใจจ่ออยากรู้อยู่ มีเรื่องอะไรหรืออ๋อ ประโพธยิ้มเจือๆกล่าวออกไปความจริงตนเองไม่จำเป็นต้องอธิบายให้นายจ้างฟังก็ได้แต่ความเกรงใจทำให้ประโพธอธิบายออกมาว่า คือลูกสาวนะครับแกสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ติดผมเห็นแกซึมๆก็เป็นห่วงกลัวแกจะคิดมากเลยพาแกไปพักผ่อนผมต้องขอโทษคุณอิสเลศมากๆเลยครับที่ทำเหมือนทิ้งงานไปอย่างนี้ ไม่เป็นไรนี่เขาพูดแข่งๆ เป็นผมก็คงทำแบบนั้นเหมือนกันกันไว้ดีกว่าแก้เด็กสมัยนี้เขาหัวรุนแรงน่ากลัวใจ ครับ ผมขอบคุณที่คุณอิดกรุณาเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อก็แบบนี้ล่ะครับ เขาเอ่ยถามออกมาตามประสาคนร้อนใจ แล้วนี่ลูกสาวคุณเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ดีขึ้นมากแล้วครับ แต่ก็คงต้องให้เวลาเขาทำใจบ้าง แปลกนะ เด็กที่เรียนสายสามัญมักจะคิดว่าชีวิตตัวเองขึ้นอยู่กับการสอบเข้ามหาวิทยาลัย เขากล่าวสีหน้าขรึมๆ ครับ นี่ก็เห็นว่าจะลองสอบใหม่ปีหน้า ลูกสาวผมเป็นคนใจเด็ดเดี่ยว ลองว่าเขาอยากจะทำอะไรแล้ว เขาก็จะทำให้ได้ งั้นหรือ เขาทำหน้าครุ่นคิด แล้วตอนนี้จะเรียนที่ไหนล่ะ เห็นว่าจะพักไว้ก่อนนี่ครับ เขาตั้งใจจะดูหนังสือ หาที่เรียนพิเศษเอา ผมห่วงๆเขาอยู่ กลัวว่าจะเสียเวลาไปปีหนึ่ง แต่ก็คงไม่เป็นไร เพราะยังพอมีเวลา เวลาอีกตั้งปี เขาก็อาจจะคิดอะไรได้มากขึ้น อีกฝ่ายนิ่งฟังเงียบกริบ ราวกับใช้ความคิดไปด้วย คุณประโพธคุยเรื่องงานโดยไม่ได้กล่าวพาดพิงถึงลูกสาวอีก ชายหนุ่มก็พยักหน้าไปแกนๆ ขนาดครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ ผมว่าน่าจะลองให้ลูกสาวคุณ มาลองฝึกงานในบริษัทผมดู เห็นว่าเรียนมาทางสายศิลป์ไม่ใช่หรือ ท่าทางจะเก่งเรื่องภาษา ความเกรงใจทำให้คุณประโพธปฏิเสธไม่ออก เพราะอีกฝ่ายแสดงความหวังดีออกมาด้วยความจริงใจ คุณประโพธจึงเอ่ยปากกับลูกสาว หญิงสาวหน้าเจือนไปทันที ท่านเอ่ยปากออกมา พ่อก็เลยพูดไม่ออก แต่ถ้าลูกไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร พ่อจะหาทางแก้ตัวให้เอง ท่าทางบิดาจะดูเกรงใจเขาอยู่ไม่ใช่น้อย อัจจิมาเม้มปากไม่ชอบใจนัก ที่เขาใช้อำนาจหน้าที่มาบังคับบิดาแบบนี้ เขาทำแบบนี้ทำไม เขาต้องการอะไรจากอัจจิมากันแน่ หล่อนคิดด้วยความสงสัยออกมา สีหน้าหมกมุ่นยุ่งเหยิงและสับสน บางทีเขาอาจจะขาดคนจริงๆ อย่างบิดาว่าก็ได้ หล่อนพยายามคิดในแง่ดีเข้าไว้ จะให้หล่อนคิดว่าอย่างไรเล่า คิดว่าเขาทำแบบนี้ เพราะอยากใกล้ชิดกับหล่อนงั้นหรือ คิดแบบนั้นดูจะหลงตัวเองไปสักหน่อย อย่างเขาน่ะหรือจะมาสนใจอะไรหล่อน ไม่มีทางแน่ ท่าทางเขาดูโกรธหล่อนอยู่มากไม่ใช่หรือในครั้งสุดท้ายที่เจอกัน หล่อนไม่คิดว่าเขาพิสมัยในตัวหล่อนนักหรอก หญิงสาวคิดทบทวน ก่อนจะนึกในใจว่าบางทีก็ดีเหมือนกัน หล่อนจะได้ไม่มีเวลาว่างมากเกินไป ได้ทำอะไรสักพัก ความรู้สึกหล่อนอาจดีขึ้นกว่านี้ก็เป็นได้